เสียงสั่งจิตอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จทุกเรื่องในชีวิต ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ จิตใต้สำนึกของคุณต้องการการทำซ้ำเพื่อสร้างโปรแกรมใหม่ที่แข็งแกร่ง ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง ฉันอนุญาตให้ระบบย่อยระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันอนุญาตให้ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสงบทางอารมณ์ ฉันอนุญาตให้ฉันมีสติปัญญา มีไหวพริบ ฉันอนุญาตให้ฉันตอบสนองทุกเรื่องในเชิงบวก ฉันอนุญาตให้ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันอนุญาตให้ลูกค้ามากมายขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ลูกค้าทั่วโลกรักเกื้อกูลและเมตตาฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันสร้างรายได้จำนวนมหาศาลทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ธุรกิจการงานของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นผู้นำและใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างอยู่แล้วภายในตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ฉันเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง ฉันหลงไหล เมตตา และรักตัวเองที่สุด ขอขอบคุณความรักที่โอบล้อมรอบตัวฉันทุกวัน ฉันมีพลังงานสร้างสรรค์โลก โลกและฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันอนุญาตให้ฉันเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ ฉันอนุญาตให้จิตเดิมแท้บันดาลทรัพย์ โชคลาภและเงินทอง ฉันอนุญาตให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีบ้านในฝันตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ฉันมีรถคันโก้ตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองและครอบครัวได้ท่องเที่ยวทั่วโลก ฉันอนุญาตให้ฉันนั่ง First Class Business Class ทุกเที่ยวบิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้นอนโรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศนั้น ฉันอนุญาตให้ฉันช้อปปิ้ง ใช้ชีวิต มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมี Financial Freedom มี Passive Income ฉันอนุญาตให้ร่างกายของฉันสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันอนุญาตให้ฉันมีร่างกายและหุ่นที่สมาร์ท ฉันอนุญาตให้ตัวเองเคลื่อนไหวอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันอนุญาตให้เซลล์ผิวของฉันอ่อนเยาว์มากขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความจำดี มีสติปัญญา มีไหวพริบ ฉันอนุญาตให้ทรัพย์สินเงินทองจงปรากฏขึ้นทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมองเห็นปัญญา มองเห็นโอกาส มองเห็นความจริง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอารมณ์ที่สมดุล ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตทุกเรื่องที่ฉันปรารถนาในเชิงบวก ฉันเสกสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงอยู่เสมอ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันอนุญาตให้ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลสนับสนุนฉัน ให้มีความสุข ร่ำรวย ประสบความสำเร็จตลอดไป ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง ฉันอนุญาตให้ระบบย่อยระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันอนุญาตให้ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสงบทางอารมณ์ ฉันอนุญาตให้ฉันมีสติปัญญา มีไหวพริบ ฉันอนุญาตให้ฉันตอบสนองทุกเรื่องในเชิงบวก ฉันอนุญาตให้ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันอนุญาตให้ลูกค้ามากมายขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ลูกค้าทั่วโลกรัก เกื้อกูล และเมตตาฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันสร้างรายได้จำนวนมหาศาลทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงิน ง่ายๆ สบายๆทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีชื่อเสียง โด่งดัง ประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ธุรกิจการงานของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นผู้นำและใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างอยู่แล้วภายในตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ฉันเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง ฉันหลงไหล เมตตา และรักตัวเองที่สุด ขอขอบคุณความรักที่โอบล้อมรอบตัวฉันทุกวัน ฉันมีพลังงานสร้างสรรค์โลก โลกและฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันอนุญาตให้ฉันเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ ฉันอนุญาตให้จิตเดิมแท้บันดาลทรัพย์ โชคลาภและเงินทอง ฉันอนุญาตให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีบ้านในฝันตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ฉันมีรถคันโก้ตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักบริสุทธิ์ซื่อสัตย์ตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองและครอบครัวได้ท่องเที่ยวทั่วโลก ฉันอนุญาตให้ฉันนั่ง First Class Business Class ทุกเที่ยวบิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้นอนโรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศนั้น ฉันอนุญาตให้ฉันช้อปปิ้งใช้ชีวิตมีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมี financial freedom มี passive income ฉันอนุญาตให้ร่างกายของฉันสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันอนุญาตให้ฉันมีร่างกายและหุ่นที่ smart ฉันอนุญาตให้ตัวเองเคลื่อนไหวอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันอนุญาตให้เซลล์ผิวของฉันอ่อนเยาว์มากขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความจำดี มีสติปัญญา มีไหวพริบ ฉันอนุญาตให้ทรัพย์สินเงินทองจงปรากฏขึ้นทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมองเห็นปัญญา มองเห็นโอกาส มองเห็นความจริง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอารมณ์ที่สมดุล ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตทุกเรื่องที่ฉันปรารถนาในเชิงบวก ฉันเสกสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงอยู่เสมอ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันอนุญาตให้ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลสนับสนุนฉัน ให้มีความสุข ร่ำรวย ประสบความสำเร็จตลอดไป ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันอนุญาตให้ฉันร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง ฉันอนุญาตให้ระบบย่อยระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันอนุญาตให้ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสงบทางอารมณ์ ฉันอนุญาตให้ฉันมีสติปัญญา มีไหวพริบ ฉันอนุญาตให้ฉันตอบสนองทุกเรื่องในเชิงบวก ฉันอนุญาตให้ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันอนุญาตให้ลูกค้ามากมายขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ลูกค้าทั่วโลกรัก เกื้อกูล และเมตตาฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันสร้างรายได้จำนวนมหาศาลทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงิน ง่ายๆ สบายๆทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีชื่อเสียง โด่งดัง ประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ธุรกิจการงานของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นผู้นำและใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ ฉันมีทรัพยากรทุกอย่างอยู่แล้วภายในตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ฉันเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง ฉันหลงไหล เมตตา และรักตัวเองที่สุด ขอขอบคุณความรักที่โอบล้อมรอบตัวฉันทุกวัน ฉันมีพลังงานสร้างสรรค์โลก โลกและฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันอนุญาตให้ฉันเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ ฉันอนุญาตให้จิตเดิมแท้บันดาลทรัพย์ โชคลาภและเงินทอง ฉันอนุญาตให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันมีบ้านในฝันตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ฉันมีรถคันโก้ตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ตามปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองและครอบครัวได้ท่องเที่ยวทั่วโลก ฉันอนุญาตให้ฉันนั่ง First Class Business Class ทุกเที่ยวบิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้นอนโรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศนั้น ฉันอนุญาตให้ฉันช้อปปิ้ง ใช้ชีวิต มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมี Financial Freedom มี Passive Income ฉันอนุญาตให้ร่างกายของฉันสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาว ฉันอนุญาตให้ฉันมีร่างกายและหุ่นที่ smart ฉันอนุญาตให้ตัวเองเคลื่อนไหวอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันอนุญาตให้เซลล์ผิวของฉันอ่อนเยาว์มากขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ ฉันอนุญาตให้ฉันมีความจำดี มีสติปัญญา มีไหวพริบ ฉันอนุญาตให้ทรัพย์สินเงินทองจงปรากฏขึ้นทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมองเห็นปัญญา มองเห็นโอกาส มองเห็นความจริง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอารมณ์ที่สมดุล ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตทุกเรื่องที่ฉันปรารถนาในเชิงบวก ฉันเสกสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงอยู่เสมอ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันอนุญาตให้ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลสนับสนุนฉัน ให้มีความสุข ร่ำรวย ประสบความสำเร็จตลอดไป ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ